ออก อืม เย่โอ้ยมาแล้วมาแล้ว แหลม ป๊อปขึ้นเต้ โอ้ย <laughs> นี่ สองลูกแล้วแก ตีออกสองลูก โอ้ย ขึ้นแหลมขึ้นโอ้ย แหลมโดดให้สูง ตี โอ้ย เฮ้ยเสิร์ฟให้มันดีๆนะตบไม่ข้ามก็เสิร์ฟให้มันดีๆนะ ข้าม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  อืม ดี แหลมมาแล้ว ดีดี หาหลุมหน่อยหาหลุมหน่อยเสิร์ฟอ่ะ อืม ยอดยอด อะไรเหรอ ตี มาเซตสุดท้ายเหรอ มาเซตสุดท้ายเหรอก็ยังดีกว่าไม่มานะ <laughs> หยอดแล้ว ดีดี เอาดิเอาดิเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เล็ก เด่นขึ้นเด่นขึ้นเออโอ้ย วันนี้เด่นไม่ตื่นเลย ออกค่ะ เนี่ยหนาวเอว่ะใครจะแตก บ๊อบ สวยๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยาวขึ้นตี ตีเออ เออ โอ้ยอัดอีแหลมนะโง่อัดอัดน้องนะ มาหรือยังตื่นหรือยัง ได้ได้ได้เร็ว ขึ้นขึ้นขึ้น ได้เด่นสี่ลูก ปิด ขึ้นแล้วเออ โอ้ มั่นใจมั่นใจ โอ้ โอ้ย กูจะรั่ว